หลายๆคนก็คงมีแผนที่จะออกไปเที่ยว แล้วก็ใช้เวลาวางแผนเป็นวันเป็นสัปดาห์ จนสุดท้ายก็พลิกผันกลายเป็นการผลัดวันไปเรื่อยๆ แต่ในทริปนี้เนี่ยครับผมกับคุณพ่อใช้เวลาจัดทริปเนี่ยไม่ถึงวันด้วยซ้ำแล้วก็เริ่มเดินทางกันอย่างมีจุดหมายสำคัญ อย่างเดียวเลยก็คือไปให้ถึงภูสอยดาว
ทุกคนครับ ถึงยอดแล้วครับ โห อากาศดีมาก หมอกเห็นชัดเลยล่ะ
และวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมอัตคัดทริปภูสอยดาวครับ ก็ในการเดินเทรคครั้งนี้เนี่ยครับกระเป๋าที่ผมเอาติดตัวไปในการเทรคด้วยเนี่ยครับก็จะเป็นกระเป๋ากล้องนะครับยี่ห้อ National Geographic นะครับเป็นกระเป๋าที่ผมใช้ใส่กล้องมานานมากๆแล้ว แล้วก็ถึงทุกวันนี้ก็ยังคงใช้ใส่อยู่ แถมมีแบบว่าจุดที่เอาไว้ใส่แบบว่าน้ำด้วย แล้วก็รวมถึงมันสามารถใส่เลนส์สำหรับถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายคลิปในวิดีโอด้วยครับ สภาพมันก็จะกังๆหน่อยแบบว่าไม่ค่อยได้ใช้หนักแบบว่าขนาดนี้นี่เป็นครั้งแรกของกระเป๋ากล้องใบนี้ด้วย รองเท้าที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นเบรเกอร์นะครับ ไม่ใช่รุ่น 4x4 นะ เป็นเบรเกอร์ที่เป็นยางสีเหลืองๆแบบว่าเบรเกอร์นักเรียนเลยสีน้ำตาลใช้ในนักเรียนส่วนใหญ่ใช้กัน ก็จะเป็นเบรเกอร์ขนาดไซส์ 41 นะครับ แล้วก็ยางเริ่มหมดแล้วด้วย ดูจากวิดีโอก็จะเห็นว่ายางของดอกของรองเท้าเนี่ยมันเริ่มหมดแล้ว เหลือแค่แบบพื้นผิวเรียบๆ ตอนเดินก็จะลื่นๆหน่อยประมาณนั้นครับ แล้วก็กระเป๋าที่ผมใช้ใส่เสื้อผ้านะครับ ก็คือให้ลูกหาบเนี่ยติดขึ้นไปก็คือเป็นกระเป๋า North Face นะครับ ก็ใช้มาจนมันเริ่มฉีกเริ่มขาดตามสภาพแล้วก็อย่างที่เห็นตามในรูปแล้วก็ในคลิปเลย คือใช้ตอนเดินขึ้นก็เริ่มมีขาดบ้างแล้ว แล้วก็พอมาถึงด้านบนก็ขาดหนักกว่าเดิม แล้วก็ trekking ครั้งนี้เนี่ยครับผมไม่ได้มีไม้ trek ด้วยซ้ำก็คือเดินขึ้นด้วยมือเปล่า ลงด้วยมือเปล่า แล้วก็วันที่ขึ้นเนี่ยโอ้โหดันฝนตกด้วย เลยทำให้แบบว่าขึ้นลำบากแล้วรู้สึกว่าไม้ trek แม่งสำคัญขึ้นมาจนผมแบบว่าไม่ได้คิดถึงเผื่อถึงเรื่องนี้ด้วย ก็เลยแบบขึ้นด้วยมือเปล่าก็อันตรายมากๆ ใครที่มาก็แนะนำว่าให้ติดไม้ trek มาด้วย อย่างน้อยมันก็ช่วยให้คุณไม่ล้มหรือว่าลื่นง่ายๆนะครับ
โว้ว
น่าแปลกใจมากที่วันที่ผมมาถึงเนี่ยครับนักท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเป็นพิเศษแล้วก็เป็นสัปดาห์ที่ฝนตกด้วยและนักท่องเที่ยวก็ยังเยอะอยู่อันนี้แปลกมาก แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ควรรู้เลยก็คือเรื่องของ ระยะทางที่เราจะเดินเนี่ยครับมันไม่ใช่แค่หลักประมาณ 2-3 โลแต่มันคืออีกเท่าตัวหนึ่งเป็น6โลเลยแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยครับการเดินขึ้นแบบว่าแต่ละเนินเนี่ยมันค่อนข้างจะมีระยะทางที่ห่างออกจากกันมากเดี๋ยวผมจะเอาภาพขึ้นให้ดูให้เห็นเนินแต่ละเนินที่เราจะต้องเดินผ่านเนี่ยครับ แต่ละเนินเนี่ยมันค่อนข้างจะห่างกันมากๆแล้วก็ถ้ายังไม่เห็นความชันเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากภาพดาวเทียมตรงนี้เป็นภาพถ่ายให้เห็นผืนป่าดูว่ามันจะประมาณไหน เนี่ยครับแล้วคุณจะเห็นว่าไอ้ความชันเนี่ยมันค่อนข้างจะชันห่างกันมากๆมันชันถึงขั้นที่เรียกว่าต้องปีนนะครับเพราะว่า มันอยู่แบบติดกับ ขอบตะเข็บของภูเมียง ของลาวเลยซึ่งมันแบบค่อนข้างจะใกล้มากๆแล้วก็อีกอย่างเลยคือด้วยความที่ว่ามันเป็นภูเขาแล้วฝนก็ตกด้วยเนี่ยครับมันทำให้การเดินในวันนั้นน่ะยากมากแล้วดันไม่มีไม้เทรคอีกโอ้โหลำบากเข้าไปใหญ่เลย
เสียงของสายธารครับ อ๋อเดินตามทางนี้ไป โอ้โคตรเหนื่อย ไปไปลุยต่อ ผมพกกล้องใหญ่มาด้วยวันนี้ เลยลำบากเดินหน่อย แอบมีลื่นๆหน่อยนิดนึง โหสบ้าตาย ทางขึ้น <laughs> ไป ยุบ ตรงนี้สวย ไปที่ไหน เที่ยวแบบนี้เหลือ ข้างหน้า
อืม
ตัวกล้วยอย่างนี้แล้ว
ไม่มีเห็ดให้มึง
ขนาดหน่ออย่างนี้
ไม่มีเห็ดให้มึงเก็บแล้ว
หน่อไม่มี ตอมบึ้ง
แต่พื้นลื่นมาก แต่เป็นปกติของฝนตกอะเนาะ
ตอนนี้สายตากูเริ่มจะปรับ ISO
โหโคตรน่ากลัวเลยเคยเห็นไอ้เนี่ยฉากยายช่วยปะ ยายช่วยไม้เสียบอะ
ตอนนี้สายตากูปรับ ISO เพื่อเล็งหน่อ
ไม่มีแล้วไอ้เหี้ยแม่ง เขาเก็บหมดแล้วแหละว่านะ ทำไมช่างภาพข่าวต้องทำอะไรอย่างนี้วะเป็นการฝึกความอดทนล่ะ โอ้โห
ตอนแล้วไปเที่ยว
สว่างแล้ว โห อยากให้ดูหมอกครับทุกคน โอ้โห ยังโหด มาจากเพชรบุรีคุ้มแล้วเว้ย
แล้วก็ผมลืมเตือนอีกอย่างหนึ่งด้วย คือมาป่าแล้วอย่าลืมพกซอฟเฟลยากันยุงมาด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่พกมามันก็จะเป็นเหมือนในคลิปวิดีโอนี่แหละครับ
ผมใส่รองเท้าไอ้เบเกอร์มาแล้วเดินนี่ ลำบากนิดหน่อยแต่เดินได้ ต้องไม่โดนหยุดนะ แต่ฝนตกความเป็นจริงรอ
ยังไม่ถึงปีแรกเลย
ห น้าที่มันแห้งดีกว่าเดินสะดวกกว่าง่ายกว่า
ตัวอะไรที่ต้องจะกัด ตายเลย
อะไรวะ
เวน ตอดขากูยังแหละตัวซอฟเฟลพ่นตาย
คนโวยวาย อู้ เช็ด หมอกยังไม่เปิดเลย สูงมากครับทุกคน แต่ตรงนี้ผมยืนอยู่นะ ไปด้านล่างนู่นน่ะ น่าจะร่วม20 เมตรได้อยู่10 กว่าเมตรได้อยู่ โหไม่ไหวเดี๋ยวเดินลงก่อนทางลงอยู่นู่น น่ากลัวรองเท้าผมเอาไม่อยู่ด้วย
น่าเสียดายมากครับที่การขึ้นเขาครั้งนี้เนี่ยระหว่างทางดันมีฝนตกซะก่อนเลยทำให้ผมเนี่ยต้องเก็บกล้องแล้วก็เดินลุยฝนไปจนถึงยอดภูสอยดาว จนสุดท้ายอ่ะมันก็คุ้มค่านะกับความเหนื่อยที่เราแลกไปครับ
ทุกคนครับ ถึงยอดแล้วครับ กูถึงยอดแล้ว โห อากาศดีมาก หมอกเห็นชัดเลยล่ะ เนี่ย หมอกเต็มเลยครับ ตอนผมขึ้นมามันก็เริ่มมีหมอกแล้ว ฝนมันตกพอดี ทีนี้หมอกเลยลงเลย ขึ้นมาช่วงเดือน 11 หมอกมันก็จะเป็นประมาณเนี้ย 11 68 ในที่สุด เราก็มาถึง ภูสอยดาว พิชิตแล้ว แต่เมื่อคืนไม่ได้อัดวิดีโอเอาไว้ เมื่อคืนฝนตก
ไม่เป็นไร
พลาดเสียดายไปหน่อย
เมื่อคืนฝนตก
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาอีกรอบ เดี๋ยวหาโอกาส
ก็มาหลายๆวัน
เดี๋ยวต้องหาโอกาสมาอีก เพราะว่าครั้งนี้เรามาแค่เซิร์ฟก่อน เนี่ยครับทุกคน เราจะต้องลงไปด้านล่างนู่นเลย นู่น โซนนู้นป่ะพ่อ ใต้เขา
ใช่ตรงนั้นแหละ ตรงรอยที่แสงลงนั่นแหละ
เนี่ย โซนนู้นเลยครับ
ไปมูฟ
ไป มูฟ เดี๋ยวเราจะ น่าจะลงไปถึงด้านล่างแล้วค่อยถ่ายอีกที เพราะผมอยากเล่าเป็นเรื่องมากกว่า แบบว่า ถ่ายวิดีโอตลอดไม่ไหว หนัก ดินมันสไลด์เยอะ
นี่แหละครับ คือทั้งหมดที่ผมอยากบอก การออกมาเที่ยวไม่ใช่การทำงาน บางครั้งเราก็อย่าไปใส่ใจหรือวางแผนกับมันมากเลยครับ